อะได้ยัง
กดไลฟ์ stream อย่างนี้ได้แล้ว
เฮ้ยนี่ stream แล้ว ไงต่อ
เดี๋ยวมันจะต้องตรงเนี้ยมันจะต้องเปลี่ยน เอานี่กูกดไลค์แล้วเนี่ยมึงรู้ปะเนี่ย
อันนี้ขึ้นแล้วเหรอ
<laughs> กดไลค์แล้วเนี่ย เดี๋ยวมึงลองเข้าไปอยู่ในช่องกูดิ TK Xyber
เฮ้ย
เขียน
เฮ้ย
เขียนชื่อกูยากจังวะ
TK Ranger
ลองเข้าไปอยู่ในช่องกูดิ
เชี่ย
เฮีย เย้แต่กูเล่นเกมไหวไหมอีกเรื่องนึงนะ กูจะต้องเปิดโปรแกรมที่ใช้เท่านั้นอะอย่างอื่นกูต้องปิด สวัสดีครับอุ้ยสวัสดีครับ
เขียนชื่อกูยากจังวะ
delay มากปะ
TK Ranger
นี่จะ delay พอสมควรเลยนะ
อืม
เฮีย เย้แต่กูเล่นเกมไหวไหมอีกเรื่องนึงนะ กูจะต้องเปิดโปรแกรมที่ใช้เท่านั้นอะอย่างอื่นกูต้องปิด เอ้ย <laughs> ไม่ได้ไหลนานมากอะครับอุ้ยสวัสดีครับไออย่างเช่นถ้ากูจะเปิดกล้องนะอย่างเช่นนะ delay มากปะ
นี่คนติดตามเตมาเห็นไม่ตกใจอะเตมากลับมา stream
จะ delay พอสมควรเลย เต้ไม่ได้เจอนานสวัสดีครับไม่ได้เจอนานเลยครับอุ๊ยอันนี้ใครอ่ะ โอ้โหกูจะระเบิด น่าจะตกใจแหละคนที่แบบไม่ได้เห็นกูไลฟ์นานสวัสดีครับอันนี้ใครครับเนี่ย ไม่ได้ไลฟ์นานมาก อ๋อสวัสดีครับอุ๊ย ชิต ลืมชื่อแล้ว
นี่คนติดตามเตมาเห็นไม่ตกใจอะเตมากลับมา stream
คนน่าจะได้ กูได้ยินเสียงตัวเองแล้วกูหลอนอะ เลยนะกูจะ
เอ้ยแป๊บนึง
เดี๋ยวกูลองเปิดกล้องก่อน
ขอเสียงจากไอ้บอสนี่
มันเปิดกล้องยังไงนะ อ๋ออันนี้มันหน้าโปรแกรมที่กูใช้ของ กูจำได้อันนี้คือ
ดีเจไฟเบอร์
ไฟเบอร์ไอ้เหี้ย
แปลกๆสวัสดีครับผม สวัสดีครับทุกคนคนที่อยู่และคนที่ไม่อยู่ครับ
พิมพ์ผิดแป๊บนึงมันต้องตัว X เนี่ย
ที่มันตั้งค่ายังไงวะ กล้องกูไปไหนทำไมกล้องกูไม่ติด คือ การที่พี่ยังเข้ามาดูไลฟ์ผมได้อยู่เนี่ยว่ามันเด้งมาดิ เคยเรียกพี่ว่าเอ๋อยู่นะอ๋อสวัสดีครับ โอ้พี่ผมไม่ได้สุงสิงกับคนในนี้นานมากอ่ะผมไม่ได้ไลฟ์ในนี้มาประมาณ2-3 ปีอ่ะ ใช่ครับผม เปลี่ยนไปเยอะเลย <laughs> เขาบอกว่ากูเปลี่ยนไปเยอะเลยอ่ะบอส หมายถึงเขาหมายถึงกูหรือหมายถึงใครวะ
แต่เขาไม่ถึง YouTube เปลี่ยนไปเยอะหรือเปล่าหรือว่าไง
อ่าอาจจะใช่ นี่เลยกล้องติดแล้ว แล้วกูก็แปะเข้าไปเลย
ไม่ได้ไลฟ์ประมาณ
ใช่ปะกูแปะกล้องเข้าไปแล้วตอนนี้ไม่มีใครเห็นหน้ากูหรอกเมื่อกี้เห็นระบบแบบนึงโปรดใช้ความถี่ที่4วินาทีตอนนี้ปัจจุบันความถี่ที่ 8.3 ถือว่าเป็นการน้อยเกินไปทำให้การเกิดบัฟ
เฮ้ย เห็นละ
มันช้าไปดิ ความถี่กูน่าจะช้าไป กูน่าจะตั้งให้มันห่างเกินไปหรือเปล่า ปกติกูจะตั้ง live stream ให้แบบ เร็วพอๆกับกูอะ เพราะว่ามันอยู่ที่รูปแบบเกม ถ้าเกมมันแบบมัน snipe กันไม่ได้กูก็ไม่ค่อยมีปัญหาหรอก
จะ snipe หรือไม่ snipe กูก็โดนยิงตายอยู่ดีแหละไอ้เหี้ย
กูก็ลงไปตายก็โง่อยู่ดี แต่ดูก่อนนะเราจะดูก่อนนะครับผมว่าไลฟ์วันอันนี้คือที่ผมมาไลฟ์เนี่ยไม่ใช่อะไรผมมาทดลองให้เพื่อนดู
<chuckles>
ปกติเนี่ยผมจะมี2จอปกติผมจะใช้2จอในการไลฟ์ตอนนี้ผมมีจอเดียวเพราะว่าผมไม่ได้เอามาเชื่อมมันน่าจะหนักเครื่องเกินไป และอันนี้ มึงจะเล่นเลยปะล่ะมึงอยากเล่นเลยปะล่ะ
ไอปอนไปไหนอะรอเลยนะ
จะเทสเหรอ
เออจะลอง test เล่นเลย
เออ
โทเปีย เอ้ยฮาร์โทเปีย
โอเคอะไร
ไอปอนไปไหนวะ
ตอนนี้คือกูไม่เห็นหน้าตัวเองนะปกติกูจะต้องมีจอที่2เพื่อเอาไว้เช็คหน้าตัวเองด้วย
ABA ดีกว่าถ้าจะเทสอ่ะกูว่าเกมนั้นมันตอบโจทย์นะเว้ย
โอ้โห
แบบไม่ให้ได้เล่นเลย
อันนั้นกูร้องอ่ะ โหมดธรรมดามาทำกูร้องได้เลยอะ
กูก็ร้อง
ไอ้เหี้ยเจอพวกมึงเจอกันเอง แม่งยังไม่หัวร้อนเท่า
แต่กูจะหลับแล้ว
โอเคที่จริงถ้าจะ test stream ลอง test แบบไม่เป็นส่วนตัวน่าจะได้นะแต่ไม่เป็นไร อ๋อใช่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 แต่ว่าอันนี้ผมเผื่อคนดูเผื่อ
อ๋อมันมี stream แบบไม่เป็นส่วนตัวด้วยเหรอ
ใช่ใช่เผื่อคนดูยังอยู่ไงอยากลองเช็คระบบเฉยๆมันน่าจะหายไปเยอะแล้วล่ะกูยังไม่มาดูเลยช่องนี้แม่งหายไปเป็นแบบ ไลฟ์ล่าสุดอะอันนี้มันนึงนะคะทุกคนให้ดู ไลฟ์ล่าสุดที่ไลฟ์นะเอาตอนไลฟ์อย่างเดียวนะคือแบบโห นู่นนะ3 ปี เหี้ย กูสังเกตว่ารูปไอเนี่ยรูปที่จะเป็นตั้งปกของไลฟ์มันเป็นรูปเก่า เปลี่ยนดีกว่า คนผมเปลี่ยนนิดนึงนะ เปลี่ยนเป็นอะไรดีวะ เปลี่ยนเป็นอะไรดีวะบอส นี่นี่นี่
ไม่อะไรวะเนี่ยไอ้เหี้ย
<laughs> มีอะไรมีเปิดใช้มีคนดูตอนนี้3 คนนะครับผม ก็จะมีไอ้2คนนั่นแหละ2 คนที่อยู่ในดิส ไอ้ปอนไปไหน หายาวเลย วันนี้ชิวๆนะ วันนี้เรามาลองไลฟ์ก่อนเดี๋ยวปิดไลฟ์ตอนไหนก็ค่อยว่ากันอาจจะปิดไลฟ์ตอนที่เครื่องกูดับไปแล้วอะ
ปิดไลฟ์ตอนที่เครื่องดับไอ้คือวัดใจเลยใช่ไหม
วัดใจเลยว่าเครื่องกูจะ stream ไหวไหมคือ เดี๋ยวเปิด Task Manager ให้ดู ว่าตอนนี้เครื่องกูตอนนี้นะ กูตอนนี้อย่างแรกเลยกูต้องปิดควรจะปิดจอด้วยเอาจริง ใช้ไป 8.8 9.3อ่ะนี่ขนาดกูเปิดแค่อันนี้อันเดียว
ปิดดิปิดดิ
อันนี้แต่ส่วนใหญ่มันเป็นการแชร์จอด้วยมันเลยไม่เครื่องกูไม่ไหว อันนี้ตอนใช้แค่นี้เมื่อกี้คุณเข้า PUBG ไม่ได้ หาย อย่างอื่นน่าจะปกติอยู่ปะ อย่างอื่นน่าจะปกติอยู่นะ คิดว่านะ แต่ว่าบอกเลยว่าไม่ได้ สุงสิงกับ YouTube มานานมากเพราะปกติทุกวันนี้เอาจริงปะแทบไม่เคยดูไม่ดูอะไรใน YouTube อยู่แล้วด้วยนอกจากฟังเพลง กูยังขี้เกียจเลย แต่ว่าก่อนกูเคยไลฟ์กับพวกมึงป่าวะบอส
ทำไม่ได้วะ
ก็น่าจะเคยมีอยู่บ้างแล้ว มั้ง เข้าเกมละ กูจะมาเช็คด้วยว่าเดี๋ยวมึงอะไปเช็คไอ้นี่กูให้หน่อยว่า ในจอในเกมอะมันชัดไหมเกมกูอะ เนี่ยตั้งแต่หน้าโหลดเลยก็ได้มึงลองเช็คให้หน่อยว่าเกมกูชัดไหมเพราะว่า delay ไลฟ์น่าจะ delay พอสมควร
ตายไปปอเลยเนาะ
ลองตามดู อันนี้กูหน้าเกมตอนเนี้ยถือว่าภาพเป็นไงภาพมันโอเคอยู่ไหมพอกูตั้ง bitrate ไว้ ก็ ปิดจอดีกว่าที่เกะกะ ตั้ง bitrate ไว้เนี่ยประมาณ อุ้ย 6,000 มีทรัพยากรตัวเองอยู่เหมือนกันนะเนี่ย ต้องระวัง
ไอ้เหี้ยกูอย่างชอบเลยสัตว์
อะไร
อะไร
ดูปกไอ้เหี้ย
<laughs>
รูปปกเหรอ
รูปปกไลฟ์ ตอนนี้กูอยู่หน้าเกม กูเช็ค Full HD
ก็ชัดเดี๋ยวนะ แต่แตกอยู่หน่อย
มันแตกอาจจะเป็นเพราะว่าของ นิดนึงนิดนึง ไม่ได้ขนาดนั้นแต่ก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นโอเค กูไม่ได้ไลฟ์นานจริงนะเนี่ยเฮีย เฮ้ยเราเอาไงเนี่ยไอปอนเนี่ย
ไปรับ
ออกออกออก ใครหัวห้องวะ
ออกเตะมันออกได้ป่ะหรือว่าเราต้องออกเอง
กู กูนี่แหละ เตะเลย
เฮ้ย ตอนนี้คือเสียงที่อะไรไว้ประเด็นนะกูอยากรู้มันคือเสียงอะไรตอนกูเล่นอยู่แล้วมันจะมีเสียงติ้งปกไลฟ์อย่างวะน่ะ <laughs> ผมเปลี่ยนผมใส่ไปเล่นพี่เดี๋ยวสนใจ อ๋อ มันสามารถดู top fan ได้ด้วยเย้ อันนี้ผมมาเล่น PUBG นะผมมา PUBG บนคอม PC เนาะ ตอนนี้คือไม่เล่นเกมในมือถือเลย ไม่เล่นสักเกมเลยนอกจากเกม
ทำให้ทรมาน
ชิวๆที่ไม่ใช่เล่นกับเพื่อนนะแบบว่าเนื่องจากว่าตอนนี้ยังไม่ได้มีมือถือใหม่ เครื่องพื้นที่ไม่พอครับ
เออ
อ๋อเสียงติ้งเมื่อกี้น่าจะเป็นเสียงคนคอมเมนต์มาแน่เลยแล้วมันดังหูกูมากเลย
คนคอมเมนต์เหรอ
เออกูน่าจะต้องไปตั้งค่าใหม่เพราะกูไม่ได้ทำมานานแล้ว ไม่ได้จัดการตัวตรงนี้มานานมาก ถ้านี่เห็นไหมกูได้ยินเสียงอ่ะหูกูแบบ กระดีกระด้าเลยอ่ะ
กระดีกระดา
นึงนะถ้ากูจะดูเมนต์กูจะต้องไปดูในมือถือเสียงเวลามีคนส่งข้อความหรือเปล่าใช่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 ค่ะใช่ แป๊บนึงนะ อ้าวกูยังไม่ปิดกล้องเหรอบอส เอากูปิดแล้วกูปิดแล้ว
อืม
อันนี้นะทุกคนผมขอเช็คเลยนะ มันเป็นเสียงที่มันน่าจะตั้งไว้อยู่ในอีกโปรแกรมหนึ่งน่าจะเป็นของ Streamlabs โอ๊ยเอ๊ะเกือบกดปิด มันน่าจะเป็นของ Streamlabs นะผมก็เลยมันก็เลยไอ้นี่ แต่ปกติเนี่ยปกตินะผมเวลาผมไลฟ์ผมจะถ่ายคลิปไปด้วย เพื่อที่จะเอาไปใช้ทำคอนเทนต์ แต่ตอนนี้ยังไม่ทำอะไรเพราะว่าเรามาทดสอบเรามาลองไลฟ์กันเฉยๆ นะครับ นึกสภาพมีคนมาเมนเยอะถ้ามีคนมาเมนเยอะอะโอ้โห กูตาย นี่กูตายจริงๆอะ ตอนนี้คิดอยู่ว่าจะหยุดเครื่องจะไหวไหม
โอ้
ปกติ
ชิบะโถ
โอ้โหโอ้โห
ย
โอ้โห
โอ้ย
จะแตก
นอนแม่กว่าฮัลโหลฮัลโหล
ฮัลโหลฮัลโหล โอ้ยโอ้ยแป๊บนึงพวกมึงใจเย็นก่อนนะหูกูจะระเบิดแล้ว
เอ้ยกูปิดโอ้ยโอ้ยกูปิดไมค์พูดมาก่อนไอ้เหี้ย
โอเค อ่า
เสียงไมค์กูมันบูทป่ะบอสในเกม
มันน่าจะปิดได้นะใช่มันน่าจะปิดได้ครับ แต่ว่าผมจะปิดไม่เป็น ปิดไม่เป็นเฉย เสียงอะมันมาจากใน Streamlabs
ไม่ชอบแบบนี้เลยอ่ะไม่ชอบเลย
<laughs> มึงอย่าพูดดิบอสอย่า อ่านตอนนะเว้ยด่านอุ้ยโอ้เดี๋ยวกูถือลูกซองชิบหายแล้ว
เลย
โอ้ยเดินไม่ได้อะไรวะเอาเพื่อนบัง
ไอ้บอสบอส ไอ้บอสเอาชุดนี้ไปบอสเอาชุดนี้ไป
แต่ว่าพอ stream มันทำให้เครื่องผม lag ขึ้นนิดหน่อยมันทำให้ ว้ายไม่นิดนะ
ไอ้เหี้ย มันเนียนเหรอวะไอ้ฟิล์ม
<laughs>
เครื่องผมไม่ lag
นี่ต้นไม้เขียวๆเดินอยู่ในตึกอ่ะ
เอ้ามันอาจจะนึกว่าหญ้าปลิวก็ได้
โอ้มันไม่ได้ lag มันไม่นิดหน่อยนะมันทำให้เครื่องค่อนข้างจะ กระตุกขึ้นเยอะเลย
เดี๋ยวเพิ่งเจอกูเจอกูแล้ว
โอ้ย
啊？为啥啊？
โอ้ย
哦，你回家了。
ปิดหูฟังไงมันปิดไมค์ไงอ่ะ
มึงกดไอ้นี่
ปิดไมค์อะไร
ปิดไมค์มันอ่ะ
ก็กด เอซี่ไง เฮ้ยโอ๊ย ไอ้บล็อกข้างหลังเนี่ยมีตัวหนึ่งบอสมาแล้วบอส เออตายพร้อมกูเลยดี
ยังเจอเล่นอยู่เลย
ออกไหมกดออกไหมไม่อยากเจอด่านเนี้ย
แล้วมันจะเอาคนไหนเข้ามาปะหรือว่าคนมันก็หาย
เออเดี๋ยวมันจะสุ่มคนใหม่เข้ามาเอง
เออ เฮ้ย อ่ะ
ที่ไหนวะ
ตอนเนี้ยเสียงทุกอย่างมันดังอยู่ในหูมาก ต้องไปลองไปปรับ
โอ้ โหสองตัว
อุ้ย ตอนเนี้ยเครื่องน่าจะไลฟ์และเล่นเกมพร้อมกันยากเพราะว่ากระตุกนิดหน่อย ไอความนิดหน่อยได้แหละเกมเสียได้เลย ไอบอสน่าจะทำได้ แต่บอสต้องใช้ account ของคนที่มันเคย live stream มาแล้ว มันถึงจะไลฟ์ง่าย
เนี่ยก็เดี๋ยวรอเดี๋ยว พรุ่งนี้มันก็ไอ้นี่แล้ว
เออ
เอ้าไม่ตาย โอ้โหแล้วมันเกิดอะไรตรงนี้เนี่ย
คือ
ลองให้บอสได้นี่
อ่ะโอเค ประมาณนี้ก่อนนะอันนี้ผมมา test ระบบไปเฉยทุกคน
ใช่
มา test ระบบไปเฉยก่อนอันนี้ ปิดเสียงอันนี้เออ อันนี้ผมแค่มา test ระบบฉะนั้นเรา ก็คงมาประมาณนี้ก่อนเนาะ เพราะว่า เครื่องผมตอนนี้ยังไม่ค่อยไหวเท่าไหร่กับการจะ live stream นะ แบบว่าควรจะเปลี่ยนเครื่องใหม่ไปแล้ว